เอาแล้วหลวงปู่โต๊ะมาแล้วโอ้โหนี่หลวงปู่โต๊ะถ้าแท้ ของใครเนี่ย บอกสองล้านถ้าผมดูแท้ล้านหนึ่งได้ไหมอ่าไม่ได้ด้วยเป็นไงล่ะล้านหนึ่งนะผมจะซื้อโชว์เฮ้ยทำไมเล่นไปพี่คนนี้มาแบบปาฏิหาริย์เนี่ยเอามาจากไหนครับเนี่ยโอ้คนนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ยพี่คนนี้มาแบบไม่ธรรมดา มานั่งข้างในก่อนมาโอ้โหคือองค์นี้มันมันไม่รู้ไปโดนอะไรเป็นผดหมดเลยทั้งอันแต่ตอนเนี้ยพระพี่กับผมกำลังสงสัยอยู่หลายที่พระอาจจะไม่ใช่เนื้อเงินข้อที่สองถ้าเกิดเป็นเนื้อเงิน องค์นี้ก็ขัดมาจนพังแต่ตอนนี้ผมกำลังดูว่ามันมันไปเคลือบมากกว่าองค์นี้นี่พิสดารมากเลยนะ ในความพิสดารคืออะไรรู้ไหมเหรียญเป็นขี้กากทั้งเหรียญเป็นผดทั้งเหรียญเลยโค้ดตัวนี้มันตอกไม่ชัดลุ้นจัดเลยผมยังงงเลยอันเนี้ยมันไปเคลือบมาอย่างนี้ถ้าเป็นเงินล้านหนึ่งขายไหมไม่ขายนะไม่สรุปไม่ขายนะอ่าไม่ขายงั้นเก็บยังไม่รู้แท้หรือเปล่าเลยไม่หรอกเพราะพระเขาไปขัดมาแต่อันนี้อาจจะไม่ใช่เงินน่าจะเป็นทองแดงนะครับชุบเงิน มันเลยลอกเป็นแผ่นๆๆๆๆแต่ถ้าเป็นเงินล้านหนึ่งขายไหมเอาถ้าพี่ขายเดี๋ยวผมจะดูอ่ะขายไหมเอา
ขึ้นมาอีกหน่อยได้ป่ะ
เอาหนีขึ้นมาอีกหน่อยได้ไหม